ไปดีเหมือนจะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแมน FC แซวคืนถุกถุก FC แซวลายเนาะโดยมันเอกกับพวกเขาก็ต้องคขาขึ้นแจสว่างนัเพียงเนาะแมนวันนี้เรากำจะมาแกะกล่องพี่น้องเขาได้กล่องทำมารุ่นกันเนาะว่ามันคืออีหยังสซวคืนแมนกล่องมาจากประเทศไทยเนาะเพียนเนาะคอยสงสัยกล่องนี้ว่ามันคืออีหยัางคอยสงสัยว่าเป็นเงินเมื่อสีเบาๆเอ้แกเงินไงกับแซวคืลอตเตอรี่ได้จะลายเ่อนโอเคแกะเลยมียังไงอะ ก็สักตุ่มขอบใจเนาะพ่อใหญ่ใจดีจากประเทศไทยเนาะที่เพิ่นฝากเครื่องของอาหารการกินมามากปลากระป๋องเลยยังกะินมาเบิ่งกันเนามันคืออย่างเดียวนะขอขอบใจเพื่อนเนี่ยเพื่อนอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงอ่าพัฒนาชิงได้คอยได้ชิงนั่นเนาะเคลียร์นาทีการงานได้ก็ให้เพื่อนเจริญก้าวหน้าในลียนาทีการงานสุอย่างประสงค์ความตามพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจเพื่อนได้เลยที่เราจะเป็นสานบุญละก่ะอาจจะเป็นแค่ท่นนี้ก็ได้้าสมาชิกเขาคุ้นทั้งเฟซบุ๊กในซอมยูทูบเนาะเผื่อรายการผ่าไม่เอาเดี๋ยวเราไปอ่า ไปไปาไปมบนาะหอเกเป็น่าะอันนี้จะเป็นของเม่ของเมซีเนาะนี่เนาะสกูมโอ้เอาไปเอาไปเห้นเนาะอยู่วัดเนาะแมนัว้โอ้สุกเลยองแงานเประสนัก็บกว่าไยกเจ้านุ่มใหเนาะอันนี้จะเป็นผ่าเนาะพี่น้องผ่าโอ้ ไปซอสต๊ะเนาะเอาบะมี่ผาห่มเนาะเอาซัมบะโอ้ยังกินเมย์มาอยู่พี่น้องยอดบันหาเองงงเลยกินกินเมย์มาซอสอะมากินเมย์มาพี่น้องเอาไว้ก่อนนะคะกะหูแล้วว่ากลกองนี้มันจะมีซัมนี่เนาะรุ่นกลองต่อไปพี่น้องเอากลองอะไรก่อนสว่างโอ้ยทำมารุ่นกลองใหญ่ๆน้ำกันเนาะ อันนี้จะเป็นเด็กคืออะไรคือกระหึ่มผัดสะบงผัดจีบอนเนาะแม่อันนี้เขาเอ,าาอ,เอิว่าผัดจีบอนบ่เนาะหรือว่าผัดผัดไตว่าอีหยังแมนบอกอันนี้นี่น้องตัดฝั่งไตยืนขาดไตขาดไตโอ้เนาะโอำข<ถ>ึ้นถ้าถ้าว่าภาษาบ้านเราเขาเชิ่อว่าผ่ายัคฟูเนาะ <laughs> ถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษขอไฟเด้อผ่านยังกาะ พนะายังก่อนถามบสบายดีพีเพงเอฟบอรุกุสุดอีกทน,นโอ้อันนี้พ่นเชียไปเบิ้องเบองอเบิ้งก่อนมันร้ายหน่อยนไมหรกับพัเชียรไปมอบแต่นี่นอ้ร้ายเหอ,อ๋หนะอมันกะข้างล่างมันจะเป็นมามา่พี่น้องนึกว่าเนนะาากกบิดแก๊สเนาะถ้าตองเี้เขาียไปมอบเป็นางนาบานซาโบเนาะ ในที่พันเก่าว่าให้เอาไปมอบทั้งงาบ้านเขาไอ้ซาโบเป็นเป็นเป็นจัวมาสลายเออแมนแมนแมนโดนไอ้ชาวอื่นพอดีเป็นคนปวดตัววัดเนาะอ่าเสาเสาเสาเ้าขึงเสาล้านเสาลามกูอุ้มไปมอบเนาะเลยกูอ้มเพื่อจะต้องหนุ่งสิทธิ์หนุ่งยังทำงานเรียบร้อยเด้อไปโครสตรีเป็นปืนยิงลาวนะจ๊ะหนุ่งนะหนุ่งได้อยู่แต่ว่าอันความงามเนี่ยโบราณประกันเนาะโอ้พี่น้องมากมากว้าหนุ่งนี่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 อันนี้ไป็นเจค่ตัวนี้ แล้วแต่เ o าสิษย์แจกคนทุกอยางสำหรับคนทัวที่ว่าทุกอยากแบบว่าขันเทียนคือทิ้วอ่าซโซกึมกะอันนี้เป็นเครื่องซ้ำแก๊สน้องแก๊สกระใหญ่พี่น้อยนะเสิร์ฟกะเป็นคิดค่าส่งแก๊สหนึ่งร้อยบาทแต่หนึ่งร้อยบาทแก๊สหนึร้อยบาทกัคือซ้ำแก๊สซ้ำร้อยบาทเนาะกต่ซื้อซ้ำแก๊สนี่โซกึมเป็นคนออกเงินค่าส่งเองกะคือทำบุญบ่วงกระเพิ่นเนาะเพียงเนาะแจ้งให้ทราบว้าวสบายมาๆล้วนๆกับผัดไตเนาะขอขอบใจเพื่อนเนาะขอขอบใจขอบบุญขอบคุณเพื่อไลน์เป็นอดดีีมแงเ้ ก็คงขอบใจเพื่อนเนาะที่เห็นไปว่าใจเท่าไรเดาจากเบิ่งกกองนักนักกูมันคืออะไรแม่แม่ทำมารุ่นกองนี่เพราะว่าปลากระป๋องเป่าเตียงทองหรือเปล่าหนักหนักจังเลยน่าจะเป็นทองคำเพราะหนักลูกนั่นก็คือนุ่มนั่นเองแเห็นเธอแล้วยอดสุดยอดเลยค่ะสะเป็นนุ่มแน่น อันนี้เขาต้องเขาต้องแพ็กจะทงแล้วก็มีนมมีแมมม่าปลงกันเนาะโอ้สารพัดนมพี่น้องมีถุกนมเลยนมสมนมหวานคอยตื่นเต้นว่าจะร้ายพอคอยก็เคยเห็นแบบนี้มีทุกอย่างเลยพี่น้องมีแอนลีนประกอบก็มีเป็นเซนเทเแรก็สกึมแมนที่ว่ามีเอฟซีส่งของมาให้แมนเัาก็ระเทศจะร้ายฝนก็คอยปฏิบุริ่ยไรได้อโดยสุขภาพแข็งแรง ละกา็ยูดีมีให้เองเราทั้งเพื่อนและครอบครัวเพื่อนด้วยแล้ะกะ็เทศกาลที่การงานได้กกับขอให้เจริญเก่าหนาเด้อทานเอ้ยโอเคอ่ะเด็กเปกองสุดท้ายหืสุดยอดสารพูดแล้วว่าเป็น,นอีหยังเราตื่นเต้นมากอมตอนแรกสาายทีเราเป็นปลากระปอ๋องเนาะมันนักกองสุดท้ายเด้วเด้อพี่น้องว่ามันคืออีหยังกองอะไรกะสึ่นกัตริย์ก็บแย่งกันอ โอ้มีนี่แรนแรนด์แรนมีเงินสองพันกี่โอ้มีเงินลาวพี่น้องประชุมขึ้นมาเพิ่ะหาเงินลาวไปพ่อพี่น้อง่ระเใส่ม่ได้เอาเบิ่งค่าเบิ่งเบอร์นี่กับไฟสามที่ห้าโอ้มีสินน้ำพี่น้องนี่นะมีสก๊อตลังผวยเนาะโอ้ยาแล้วก็มียาเนาะมียากล่องยามีหลอดไฟน้ำพี่น้องหลอดไฟ โองแชค่ะอ้หหลายอย่างพี่น้องกล่องนี้นะมีทั้งฟองน้ำมีทั้งเงินซื้อแชมพมีทั้งแปรงฟันแปรงสีฟันมียาสีฟันโอ้มีขนมโอู้หูพี่น้องนี่ป่าถุ้มก็พี่น้องอือเป็นเป็นอ่าเป็นกล่องกล่องกล่องอ่าพวกกล่องยาพี่น้องแมีนเมยนยาขนมพี่น้องไอ้เนี้ยนอากพัดขนมพี่น้องยังมี โอ้สำหรับกล่องนี้จะเป็นกล่องยากล่องยากับขนมอ๋อไม่ใช่แค่กล่องยาพีโอ้ยากับนีหลายกล่องพี่น้องอืมตัว่าจะเป็นยาเอ็นเตอชินโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องสารายไขมันเงินขนาดเลยมันนี่ยาจะได้อยู่เพิ่นกระจายบุญอะไรเนาะพันกีบเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอาทั้งยาทั้งขนมกั้ต้มมาแจกแหวนาะพี่่น้องแมเงินนี่สารายคอเอาไว้เฮ็ดเป็นขวัญถุงเมาตัวโมาอีก ขอบคุณขอบแหมขอบคุณขอบคุณเพื่อนคอยเพื่อนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุหมันควันยืนเด้อพี่น้องโดยอายุหมันควันยืนเด้อคอยเพื่อนลำรวยลำรวยจะเรื่องดีได้ทุกสิ่งนอก้ากหนาบัวจะเรียกนาทีกันง่ายยังขอคอยให้เพื่อนสุขดีอยู่ดีมีแห้งแลักการปัตนาชิงเด้อคอยเด้ชิงอ่านเด้อท่านเด้อสกึมกับออยบอเป็นนักพอโ่วนร้ายเด้อแต่ว่าสิ่งจริ้งทิ่งหนึ่งที่ซอกึมดีใจคือว่าดีใจร้ายที่ว่ามีเอฟซีทิ่าให้การสนับสนุนเขามา เป็นเครื่องอาหารการกินครับสมศักดิ์กันครับพี่น้อน่าจะเป็นขนมพี่น้องคือเขาจะไปแจกไปจแจกกลงมึงเพื่อทิ้วเลยพี่น้องเอ้กินนี่เป็นบุกให้เด็กกินน้อสไลน์เนาะเนี่ยไปกินแบบแซ่บนัวดนี่แล้วเขาฟูเขาไปสวยแล้วเขาก็ดีใจกุ้มใจเนาะที่ว่ากินเผินนะกินแซ่บเนาะแล้วก็กินแบบอร่อยอร่อยกินแบบอร่อยอร่อยอร่อยเนาะเพื่อนเกษตรโอ้มีกล้วยนำกล้วยตากขาอริสไลน์กล้วยเสน่รูดสำเร็จหลายอย่างเนาะขนมก็มีแบบโอ้หลายอย่างพี่น้อง กุ้ขน,นมยังเป็นขนมยัอองเนาะอืสารพัดสารพัดเลยคังเสงหน่คอยถูกหนักคอยหนัดกนักน,นกนนินเลยค่ะคยกินจักเสือขนมแบบอืออยคือการแด้เตัมหน่อยอจะเอาบ่เอาชาวังสารพัดอยกินแี่โมเนาะโอ้หเตมาจ่องม่นอลยอ้ขนมปูพี่เนอะแม่นบ่ขนมปูหรือขนมยังก่อนนี่เดียวนเขาเดือนเดือนหนาเพือนชิมาเที่ยวลาวกับคอเซิรเนาะ กันยินดีตอนหักเดือดทานอเอ้ยกันถ้าจะมาแวะเวซอนแวะซันกันยินดีตอนหักไปได้เสียตู้ซิปเป็นคนไปดูแลซนะัพพอร์ตเนาะขาดกันไปกันใส่รถใส่ล,สล,สลา่างด้วยอยากให้พาไปเที่ยวไปเล่นกันได้แวซวคึ้นยินดีเนาะกาเสียให้รถให้พา,า,าบอสจีทพาไปเนาะเพราะว่าเพคนเก่าคุณสุพรรณจะเป็นครูบาอยุวันเดบพี่น้องแต่แซวคึ้นก็ใส่คำซับจากอก่ายัายงเกาะเพื่นนนนอนจ,จะได้สลายใส่คำซับกับกับเาครูบ่เป็นเนาะกับครูบาบ่เป็นอะไรก็เลยได้ช่วร์จะไดสนุกจังหวัดอะไรัซวขึ้น อยู่จังหวัดเียังกคุณพี่อายุทยาอย่งนี่แหละจิ๋วอยู่เป็นคนอยู่กรุงเทพฯไปเนาะเพราะแมนเพราะว่าเพิ่นอายุวันโน่เพาอวดทวนจังเจ้หวไปแต่ว่าเพิ่นกเพิ่นก้าวไอ้ยังเกาะคนเกาะไทยเนาะอาไว้เนาะเพิ่นเพิ่นสิว่าไทยได้พี่น้องคน้บราลาวเพิ่นเป็นแบบอ่าคนไทยแท้คนภาคกลางน่ะนะแม่นไทยอีสานเนาะแม่นแต่เพิ่นก็เข้าใจภาษาลาวอยู่พี่น้องเอ้็ฟังเฮาเข้าใจนี่เด็กระมือเฉ็บแช่ เสร็จซ้ำรายซะนั้นเนี้เดี๋ยวนี้โหได้ฮ่าต้องงัปเจกษอาวปรจกษ์คือว่าร้อยอดเดียฮ่าวกินดยูบ่ค่อยยดอก ่าจะกินนูเด็กหน่อยเว่าจะบกินน้อพี่หนยตองเต็มหนาว่าจะบกินกับพี่น้องก็จะเชื่อเนาะสม坤ก็จะกินอยู่เนาะว่ากินผมเนาะกิมเบิ้งคือซื้อพี่น้่งแน่เาก็บอกวเชื่อดนกันกเต็มให้เต็มจะบกินกินไปหมด้อุปสลซื้อทุงซื้อทุุงไเป็นผักอหู่ยแยกเป็นถุงเป็นถุงเนาะใส่ห้าชิ้นเลอันอะไรจ้อันสาวๆคือจ้ะอันนึ่งลองเบิ้งว่ามันสิได้ประมาณไหนเนาะเ กับผมเคยกินจะเกลือเลยเคยเคจะคยเป็นเนาะแต่อะไรสองสามโทนรไสเนี่ยเขาใส่จังไหนสักตึ่งคือบ่มีอันนัเนาะเข้ากับเซ็ตซื้อหัวมาใส่อ๋อซื้อหัวมาใส่บ่ถ้ามีแบบนี้ข่อยกับเจ้าความไตด้วยนลมไตเนี่ยแซ่บขนมโบได้แต่ขนมมาไปแกะคือว่าเป็นลาบปากเมาเป็นเนี่ยขนมแซ่บขนมมานี่ขนมขนมเตี้ยอยังบอกประจับบอกประจับไทยแบบ้ขนมนี่แต่ยังหน่อยมากม ปาดินกุลก้อนสองก้อนไปใหญ่บมากอยากันกินเนาะเจ้านอนอะไรแต่ว่าถ้กินก็ไห้ยห้องทองแตกได้นี่ขอยมาบขอยมาได้ในกุมูกล้วยกล้วยตากบางในพี่น้องแผลงดีๆีจะกินจะจะแซ่บจของกระเทศปินี่ป็นกระเทียนแ้วกระเทียมนเอัน้ราโอเคขนมช็อกโกแลตอันนี้ ช็อกโกแลตอันนี้นนเนาะลูกบอลเลม่ะขนมช็อกโกแลตเอาไปฝากลูกบอลเลก่อนขนมช็กอกโกแลตเราสจะไล่คลาดเดซื้อส่งมามาแบ่ง,งแยกเนี่ยสูส่งมาแบ่งแยกว่า,มา,มาะมาแต่ละทุงสีใส่มีจะคอนมจะกล่องเนาะยาเ่าก็นนาแบ่งใส่เลยนะเพียงเนาะแง่เพราะว่าถ้าเป็นยาเน,นี่ยถ้าจะไปใส่เ้าก้วดที่แบบว่าแบบมาเบิ่งก่อนว่าเขาก้วดใด้วดไหนเนาะเป็นไข่เป็นน้ำแง่ ยาขาซถือติดหลดเป็นยังไงพี่น้องเป็นใครเป็นน้าขากับซิซโซ่อย่างไรโรนโอ้พี่น้องเอ๊ะอ่าซาลาเอนตาซินเยาบางอาจจะลายมีทั้งอ๋ออันนี้จะเป็นยาล่างบาดล่างแผลเนาะพี่น้องและก็จะมียายาหม่องยาหม่องตาริงก็คือก็คือกล่องกล่องหนึ่งมีบัดบดเลยยาใะยานี้มียาขานครบสารพัดยาเลยพี่น้องว่า มาโชว์ให้เบิกอีกว่ามันมีอย่างแน่เนาะพูดแต่ว่ากล่อ,องอยาแต่ว่าวัวมันมีอย่างแงอ๋อยาสมุนไพรแก้ปวดเอเส้นเอ็นพุทธรักษา <laughs> พุทธรักษาใใคล้ายๆกับอันพุทธบูชาของอัน,นโอ้อันนี้จะเป็นยาดมยาดมอีอย่างเนาะพิมมียาหอมอย่างหนึ่ง <laughs> พิม์เอ่เอ,อพ,พ,พิมเสนน้ำ เออพิมพิมเสียงน้ำเอองงงงง่ายก็แบบนี้อ่านี่เป็นยาป่วยเฉียนเป็นยาดมมีทิฟฟี่มีดิคอนเจนสรรพคูนแก่จุกเสียบแน่นอันนี้หือเปล่ากวนเนาะกินเนาะแันยาหนักอันนี้จะเป็นยาสกุลนะครับมาเอาแต่คนส่งเนาะเพราะพันธุส่งขามาแต่มาหารไฟเนาะไฟไฟไฟที่ขีด ก็เมื่อสลายสักกึ่มมึงดูอ,อู้กะจะมีตั้งยาอย่างว่าหลายยาได้พี่เนาะอ่ะยา,อา,ายาเนาะมีสารพัดยาเขากับบางทอเขากับบางทอกับไปซื้นอนาะยาดีกะพูดแต่ซื้อมันแต่กันยังบางยากับพวกให้ใส่นี่จะเป็นยาหม่องอู้ <c oughs> ใครเนินทาเนี่ย อูมีทั้งผ่าเซตสัมดีเนาะอันนี้เออแบบสัมดีเนาะสวา่างสันนมจีทำร่างบาดร่างเทอู้อีกมืกล่องพิเศษพิเศษนี่ยมันคืออีกหยงังโอ้มันมาแบบนี้เลยซักกึศูนยเป็นแพ็คเป็นแพ็คอาจะเป็นยาร่างบาดร่างแผลควบแบบควบสูบเลยคือไอ้น,ไนี่คือคู่เพื่อนประจำเพื่อนแล้วมันก็บแบบว่าเป็นหยงังเป็นหยางกับพี่เบิร์ดนะแม่ยมันอยู่มันอยู่ในกล่องเดียวกันเนาะขักับพี่น้องอู้ขักขากขากแมนเอาไปฮะก็จะไปแจก ห้ออาชีพบเรห้อาอาชีพโบเรหายเป็นแบบเบิดกัปเนาะแต่เขาจะแบบใครเป็นยังก็จะหายเท่านะพี่น้องแมนมันเป็นตัวเทิงกันนะพี่น้องป่อมอันี้อันหนึ่งอันหนึ่งสำหรับคนที่บ่มีนี่มีขาีเด้พี่น้องเลยอ่านี่ก็แม่นสำหรับเพิ่นไปถวายเนาะอยู่ในวัดอย่างในแพะอย่างเพิ่นก็เลยโบเรไซต์ก็เลยฝากมาซอยเาทำบุญถวมกันเพื่อนเนาะแมนโอ้ดีใจละสบายสื่นเป็ดสบายเนาะ เราบเคยได้เอฟซีมาสอยเรือจีแม่ทั้งแหลกทั้งก็ดีใจดีใจนะทีมัามีเอฟซีเขาก็นจะไหนเนาะเอาไปแจกไปมารุ่นกันใหญ่แล้วเนาะเพราะว่ายกกองแต่ละกองมันก็มีกองหนักกองเบากับรุ่นกันได้กับสว่างว่ามันคืออีหยังเนาะมือเข้ามาก็คือนมเราติดออกเนาะมือนะจีนตะบันเชฟโบอลไรเปล่มือนี่ยเนาะตาเช่าเนาะวงไว้ทันใจของหอดปุ๊บก็ไปเอาไปถวายคนเนาะแม่ถวายใหพระให้เพช่นเป็นเป็นเป็นจัวบ่อ่าถ้ายังบ่ทันได้ใส่กองบุญกัเอื้อว่าจุอาส่วนสิใหญ่กับ ภาษาไทยงกุลเราก็จะเอิ้นว่ายาคูยาคูก็คือภาษาไทยในบุคคลเอิ่อนใงรายเนายาคูนี่พอเป็นพระหรือว่าถ้ารวงพี่นี่ก็ขึ้นแบบกับบกคอยพูดเรื่องนี่ปันใดเนาะพูแต่ว่ายาคูเนาะภาษาบ้านเฮาไม่จอยาคูพี่ของเนาพว่าบนกันตไตล์บักูเนาะพี่องเนาะเป็นเนาะ แต่ขนาดว่าเป็นกะซิ่งบุคือกันแล้วทายกภาษาลาวกับเชือินบุคือกันนะพี่น้องเนาะแี่ยเอินบุคือกันเขาก็เลยบุหู่ถ้าเป็นภาษาลาวแบบว่าภาษาบ้านเฮากะสิื่อพู่ไอ้หนุ่มในใจไม่ดีลูกบุคู่ห่าโอเคพี่น้องไอ้คลิปนี้กับสมาชินเด้อก็ขอขอบุญขอบคุณเพื่อนรักที่เฮาเป็นสะพานบุญนอากเครื่องของกินเครื่องไส้แล้วก็เป็นทางผาผาสบงบอสลัยแมนจะเอาไปถวายวัดสะบงกับเสียสซาลยเลายสว่างเป็นคนเอาไปถวายพระมืออื่นอยู่วัด หลักการเครื่องของทุกอย่างที่เพิ่นฝากมาก็ขอขอบ<ม>ใจเพิ่นหลายคอยเพิ่นได้บุญนุกจน,นหมวมกันเนาะม,ม,มาทำไรแล,แล้วก็ขอให้ไลค์ขึ้นฮาทันร้ 100, <ด>ยอยเท่ 1, าพันเท่าลอยเท่าพันเท่าเนาะขไฮไลท์กับหาเพิ่นโดยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยล่ะท้าคุณอยากฝากกับซอกึขข่งกระหักเนาะเพื่ออยากเอาไปแ,แจกจ่ายให้คนทุกยานที่บุมีนะพี่น้องทุกบริปได้พี่น้องก็คือเห็นอะไรในชีพเพื่อนซานไปฝากใส่กับบุ้มีบางเงือนกะแต่แต่เกียงเราเพิ่นเนาะกคลิปนี้กับซอคึ่มกับทีมงานกับสิเดล่าคุณพี่น้องไปนาห กินนิสะเ่งกับสาวลาสวางก็สิได้ขอลาขอบ๊ายพี่น้องไปก่อนโอ้ยสบายดีสบายดีเด้อไอ้หล่อป๊อดใหมลูก